Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันพฤหัสบดีที่ 9 มิถุนายน 2022 ซีรีส์ โยนาห์ ชายผู้นำสารจากพระเจ้า วันที่ 4 สารจากพระเจ้า นีนาเว เป็นนครขนาดใหญ่และมีความสำคัญมาก พระคัมภีร์บันทึกว่าเมืองนีนาเวมีขนาดใหญ่จนต้องใช้เวลาถึง3วันเพื่อจะเดินทางจากฟากหนึ่งข้ามไปอีกฟากหนึ่ง เมื่อโยนาเข้าไปในเมืองของศัตรู เขาก็เริ่มประกาศถ้อยคำของพระเจ้าว่า อีก40วัน นีนาเวจะถูกทำลาย โยนาเดินผ่านเมืองแห่งความชั่วร้ายนี้และเขาประกาศพระคำของพระเจ้าแก่ทุกคนที่ผ่านไปมา ชาวนีนาเวทำในสิ่งที่อย่างน่าอัศจรรย์ พวกเขาหันมาเชื่อพระเจ้า พวกเขาเชื่อในสิ่งที่ได้ยินจากผู้เผยพระวจนะโยนา และโดยไม่รีรอ พวกเขากลับใจจากความชั่วร้ายของตน การกลับใจคือการหันจากความชั่วร้ายมาหาพระเจ้า และทันทีที่กษัตริย์นีนาเวได้ยินพระคำของพระเจ้า หัวใจของท่านก็อ่อนนุ่มลง และกษัตริย์ก็สั่งให้ทุกคนในนีนาเวอดอาหารอธิษฐานและร้องทูลขอการอภัยจากพระเจ้า ในโยนาบทที่3ข้อ8ถึง9กษัตริย์แห่งนีนาเวมีพระราชกฤษฎีกาว่า ให้ทั้งคนและสัตว์เลี้ยงนุ่งห่มผ้ากระสอบให้ร้องทูลต่อพระเจ้าอย่างจริงจัง ให้ทุกคนหันกลับจากการประพฤติชั่วและเลิกการทารุณซึ่งมือพวกเขาทำ ใครจะรู้ได้ พระเจ้าอาจจะทรงหันและเปลี่ยนพระทัย พระองค์อาจจะทรงหันจากพระพิโรธอันรุนแรงเพื่อเราจะไม่พินาศ เมื่อพระเจ้าทอดพระเนตรเห็นชาวนีนาเวรู้สึกเสียใจเพราะความบาปของตนจากใจจริง และเมื่อได้เห็นพวกเขาหันจากหนทางชั่วร้าย พระองค์ก็ทรงมีพระเมตตากรุณา พระเจ้าทรงช่วยพวกเขาให้พ้นจากความพินาศที่ทรงตั้งพระทัยไว้และทรงไม่ลงโทษทั้งเมืองใหญ่นั้น ช่างเป็นตอนจบที่น่ายินดี ชาวนีนาเวนั้นปลื้มปิติอย่างยิ่งที่พระเจ้าทรงรักและเมตตา การกลับใจใหญ่นี้ทำให้ทั้งเมืองรอดพ้นจากความพินาศไปอีกนาน ความชื่นใจและความยินดีนั้นปรากฏไปทั่วทั้งเมืองนีนาเว โยนาบทที่3ข้อ4ถึง10 โยนาตั้งต้นเดินเข้าไปในเมืองได้ระยะทางเดินวันหนึ่งและท่านก็ร้องประกาศว่า อีก40วันนีนาเวจะถูกทำลาย คนนีนาเวได้เชื่อพระเจ้า พวกเขาได้ประกาศให้อดอาหารและได้สวมผ้ากระสอบตั้งแต่ผู้ใหญ่ที่สุดจนถึงผู้น้อยที่สุด เมื่อข่าวนี้ลือไปถึงกษัตริย์แห่งนีนาเว พระองค์ทรงลุกขึ้นจากพระที่นั่งและเปลื้องฉลองพระองค์ออก แล้วทรงสวมผ้ากระสอบแทน และประทับบนกองขี้เถ้า พระองค์ทรงออกพระราชกฤษฎีกาประกาศไปทั่วนครนีนาเวว่า โดยอำนาจกษัตริย์และขุนนางทั้งหลาย คนหรือสัตว์เลี้ยงไม่ว่าขนาดใหญ่หรือขนาดกลาง อย่าลิ้มรสสิ่งใด อย่ากินอาหารและอย่าดื่มน้ำ ให้ทั้งคนและสัตว์เลี้ยงนุ่งห่มผ้ากระสอบ ให้ร้องทูลต่อพระเจ้าอย่างจริงจัง ให้ทุกคนหันกลับจากการประพฤติชั่ว และเลิกการทารุณซึ่งมือพวกเขาทำ ใครจะรู้ได้ พระเจ้าอาจจะทรงหันและเปลี่ยนพระทัย พระองค์อาจจะทรงหันจากพระพิโรธอันรุนแรง เพื่อเราจะไม่พินาศ เมื่อพระเจ้าทอดพระเนตรการกระทำของพวกเขาที่ได้หันจากการประพฤติชั่ว พระเจ้าก็เปลี่ยนพระทัยเรื่องความหายนะที่พระองค์ตรัสว่าจะนำมาสู่พวกเขา พระองค์ไม่ทรงลงโทษเขา สิ่งที่ต้องใคร่ครวญในวันนี้ พระวจนะของพระเจ้าตอนใด ข้อใดที่ช่วยให้เรากลับใจจากความบาปของเรา วันนี้ขณะที่เราอธิษฐานกับพระเจ้า ลองใคร่ครวญพระคำของพระองค์ และขอการอภัยจากความบาปของเรา ให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าที่รัก เราขอบคุณพระองค์สำหรับพระคุณที่เพียงพอในชีวิตเรา เราขอโทษที่หลายครั้งเราทำผิดต่อพระองค์ ขอโทษที่หลายครั้งเราไม่ได้วางใจ และปล่อยชีวิตไปตามความพอใจของเนื้อหนัง วันนี้เราขอหันหลังจากความบาปทั้งสิ้น หันกลับมาหาพระองค์ เราขอรับการเปลี่ยนแปลง รับกำลัง และพบพระคุณความรักอันยิ่งใหญ่ในพระองค์ ขอทรงช่วยเราให้ได้รักษาความตั้งใจนี้ไว้ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงช่วยเราให้ได้เดินอยู่ในทางของพระองค์เสมอ เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู เอเมน